สวัสดีค่ะ YukiSoCute นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง แบบมีน้องๆใน Facebook นะคะ ทักมาหลายคนเลยว่าพี่ยูกิครับ ผมจะฝึกฟังเสียงในเกมนี้ผมต้องทำยังไงล่ะครับ พี่ยูกิครับ ผมจะฝึกฟังเสียงนี่คือต้องทำยังไงต้องมีอะไรบ้าง ก็คืออันดับแรกนะคะ ทุกคนน่ะต้องมีหูฟัง ซึ่งแต่ละคนนี่ก็ใช้หูฟังไม่เหมือนกันอยู่แล้ว วันนี้ที่จะมาพูดไม่ใช่จะมารีวิวสินค้าหรืออะไร เพราะว่าไม่ได้มีความรู้ด้านเออพวกนี้มากมายนะคะ แต่จะมาพูดในฐานะผู้ใช้จริง ใช้จากประสบการณ์จริงอะค่ะ ก็คือ หูฟัง Siberia v2 ที่พี่ใช้อยู่นี้นะคะ เป็นหูฟังที่ถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่าฟังเสียงได้ชัดเจนจะมาซ้ายมาขวา มาหน้ามาหลังมาบนมาล่าง สามารถแยกแยะได้หมดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะฟังเสียงในเกมที่ใช้ดีนะคะ จะดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้เสียงชัดหมดนะคะ ก็คือถ้าเกิดน้องๆอยาก ฝึก ฝึกฟังเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ น้องๆก็ลองไปหาซื้อหูฟังที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองมาสักตัว แต่สำหรับพี่พี่ใช้ตัวนี้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตัวนี้ สี่พันสามร้อยยี่สิบ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คงอยู่ที่ประมาณนี้ไม่รู้ว่าราคามันขึ้นมาลงหรือยังนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ